สวัสดีครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มาส่งเครื่องหยอดข้าวโพดทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีนะครับนี่มาส่งลูกค้า เครื่องหยอดข้าวโพดใส่รถไถนั่งขับนะครับ สองแถวนะครับผม จานคู่ลูกปืนใบขี้เมานะครับ ตัวนี้หน้ากว้างประมาณ1เมตร1เมตร10นะครับ ระหว่างขาจะอยู่ที่ประมาณ60เซนนะครับ60ถึง65เซนนะครับ ประมาณนี้ครับ สองแถวสองถังหยอดข้าวโพดนะครับหนึ่งถังหยอดปุ๋ยนะครับถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสนะครับผมสแตนเลสใหญ่ แถมสลักให้ด้วย3ตัวนะครับผมแล้วก็ จานหยอดเพิ่มอีก1ชุดนะครับ จานหยอด3หุนครึ่งนะครับ ส่วนจานที่ติดอยู่ด้านในเครื่อง จะเป็นจาน4หุนนะครับ4หุน ข้าวโพดจะลงประมาณ2เม็ดนะครับ ส่วน3หุนครึ่งจะลงประมาณ1เม็ดนะครับผม จะห่างประมาณ 20-25 เซนนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับผม ใส่รถไถนั่งขับตั้งแต่14แรงขึ้นไปจนถึง36แรง40แรงได้นะครับตัวนี้ นี่คือด้านข้างนะครับ เห็นด้านหลังนะครับ นี่นะครับด้านหลัง หนึ่งกงจักรด้านหลังนะครับ ถังปุ๋ยนะครับ นี่ถังหยอดข้าวโพด จาน4หุนนะครับ ครับรถไปรษณีย์ คันใหญ่มากนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ ส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับผม ตอนนี้ก็ส่งลูกค้าอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0627545665 0944699224 ครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ